สารพัดเมนูอร่อยทำกินกับ Ann สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มีเมนูนี้เลยค่ะห่อหมกปูค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับสารพัดเมนูอร่อยทำกินกับ Ann มาแบ่งปันความอร่อยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ตามที่ท่านผู้ชมเห็นที่หน้าจอเลยนะคะเห็นไหมคะสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากแล้วก็รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆด้วยค่ะถ้าไม่อร่อย Ann ไม่นำมาแบ่งปันนะคะเพราะว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับของ Ann อร่อยจริงจึงอยากให้ท่านผู้ชมได้ลองทำทานแล้วอร่อยไปด้วยกันนะคะไปดูค่ะว่าห่อหมกปูสูตรอร่อยของ Ann ทำกันอย่างไรนะคะตามไปชมด้วยกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะนำปูนึ่งให้สุกก่อนเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็นำปูนะคะไปแกะเนื้อแล้วก็นำมาทำห่อหมกปู สูตรอร่อยของเรานะคะ การนึ่งปูใช้เวลาประมาณ15นาทีนะคะค่ะ15นาทีผ่านไปนะคะเรียบร้อยมาดูผลงานนะคะปูสุกเรียบร้อยค่ะไม่ได้ค่ะไปแกะเนื้อค่ะ ค่ะการแกะเนื้อปูนะคะมาเลยค่ะเรามาแกะกันค่ะนี่ค่ะ Ann ก็จะกรีดตรงกรรเชียงก่อนเลยนะคะ กรรเชียงเนี่ยจะแกะง่ายเพราะว่าเขา เป็นก้อนเนื้อที่ชิ้นโตที่สุดของเนื้อปูของตัวปูนะคะ นี่ค่ะก็จะใช้ มีดแซะ ตรงนี้ลงไปนะคะก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนเลยค่ะให้แกะได้เนื้อปูก็ถือว่าใช้ได้ค่ะเนี่ยตรงนี้ก็มีนะ Ann ก็จะกรีดค่ะเนี่ยใช้วิธีการ มีดคมนิดนึงนะคะกรีดออกมาเราก็จะได้เนื้อปูส่วนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยว Ann จะแกะให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูผลงานการแกะปูของ Ann ค่ะ การแกะขาปูนะคะก็คือกรีดรอบๆขาปูเบาๆเนาะ เราก็หักออกเนี่ยค่ะ เนี่ยแล้วเขาก็จะออกมาอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ เราก็ใช้ปลายมีดหรือว่าหางช้อนนะคะแซะออกมา เราก็จะได้เนื้อของขาปู สามารถดึงออกมาก็จะเป็น นะคะขาปูเนาะรูดออกมาเลย ได้เนื้อปูส่วนที่เป็นตัวปูเรียบร้อยแล้วเนาะตรงนี้ก็จะเป็นก้ามปูที่เราจะแกะออกมาแกะอย่างไรเดี๋ยว Ann จะแนะนำเนาะนี่ค่ะท่านผู้ชมก็ใช้วิธีการ บุบก่อนนิดหน่อยนะคะเพื่อให้เขาแตกและแกะง่ายเนาะ นี่ค่ะ เขาก็จะได้ออกมาเป็นชิ้นสวยๆนะคะบุบพอแตกไม่มีที่ตีทุบเนื้ออย่างของ Ann นะคะท่านผู้ชมก็สามารถใช้สากก็ได้ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะแกะออกมาได้ง่ายเห็นไหมคะ ตามนี้เลยค่ะง่ายๆเลยนะคะจากนั้นเราก็ใช้ช้อนเนี่ยค่ะ แซะออกมาค่ะท่านผู้ชมเราก็จะได้ตัวของ เนื้อส่วนที่เป็นก้ามปูเนาะ พยายามรูดออกมานะคะเขาจะมีพลาสติกอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่คือผลงานปูที่เราแกะตะกี้นะคะเราได้เนื้อปูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ไปผสมแล้วก็ทำห่อหมกปูสูตรอร่อยของ Ann ด้วยกันค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะเรามาเริ่มต้นลงมือทำกันเลยนะคะตัวของเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะเราก็ผสมเข้าไปด้วยกันนะคะเริ่มต้นด้วยการตอกไข่ใส่โถเลยค่ะ Ann ก็จะตีไข่นะคะคนให้เขา เข้ากันขึ้นฟูก่อนเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะพริกแกงเนี่ยใช้พริกแกงเผ็ดพริกแกงแดงพริกแกงกะทิก็ได้นะคะจะเป็นพริกแกงปักใต้หรือเป็นพริกแกงภาคกลางก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวกชื่นชอบแล้วแต่รสชาติความเผ็ดที่ท่านผู้ชมสามารถทานได้เลยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วใส่กะปิลงไปคนด้วยกันค่ะจากนั้นนะคะง่ายๆเลยค่ะเติมน้ำปลาลงไปค่ะเติมแต่งรสชาติเลยนะคะน้ำตาลลงไปค่ะเติมแต่งความกลมกล่อมนะคะแล้วก็เกลือนิดนึงเติมแต่งรสชาติความเข้มข้นค่ะเห็นไหมคะง่ายมากๆเลยนะคะขั้นตอนการทำนะคะผสมตัวเนื้อห่อหมกของเรานะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะนำหัวกะทิใส่ลงไปผสมกับตัวของเครื่องปรุงทั้งหมดก่อนหน้านี้เนาะนี่ค่ะง่ายๆเห็นไหมคะจากนั้นก็คนเข้าด้วยกันค่ะ เมื่อเห็นว่ากะทิและก็เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะเข้ากันดีแล้วนะคะจากนั้นนะคะง่ายๆเลยค่ะเรานำเนื้อปูที่เราแกะไว้ก่อนหน้านี้ใส่ลงไปได้เลยค่ะส่วนตัวของกันเชียงนะคะแล้วก็ตัวของ ก้ามปูนะคะเนื้อนะคะเราค่อยใส่ทีหลังนะคะใส่ตัวของเนื้อปูลงไปก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะหอมมากค่ะท่านผู้ชมกันเชียงนะคะกับก้ามปูนะคะหรือขาปูนะเราค่อยไว้ใช้ตกแต่งตอนเราใส่ภาชนะเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะคนเข้าด้วยกัน เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะเรามาเริ่มต้นหยอดตัวของห่อหมกเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม Ann ให้ดูใกล้ๆนะคะ เนื้อของห่อหมกที่เราได้หยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ภาชนะนะคะท่านผู้ชมสามารถห่อใบตองทำเป็น กระทงก็ได้นะคะ สามารถดูได้ในคลิปของ Ann ก่อนหน้านี้ก็คือห่อหมกปลานะ มีวิธีขั้นตอนการทำกระทงใบตองสำหรับทำห่อหมกนะคะ หรือท่านผู้ชมจะห่อเหมือนขนมสอดไส้ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปนึ่งด้วยกันค่ะ ใช้เวลาในการนึ่งครึ่งชั่วโมงนะคะท่านผู้ชมครึ่งชั่วโมงผ่านไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาดูผลงานกันค่ะ นี่ค่ะ สีสันหน้าตาของห่อหมกสวยงามน่ารับประทานมากๆเลยทีเดียวเห็นไหมคะ ก็สุกเรียบร้อยนะคะ ทดสอบได้นะคะว่าจะสุกไม่สุกท่านผู้ชมสามารถใช้ตัวของปลายมีดจิ้มลงไปหรือว่าหางช้อนจิ้มลงไปก็ได้นะคะ ถ้าเขาไม่ติดเหนียวขึ้นมานะคะ นั่นหมายความว่าห่อหมกของเราสุกเรียบร้อย แต่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ลงตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำยกขึ้นมาวางพักไว้ในภาชนะนะคะ Ann จับกับมือได้ท่านผู้ชมที่ไม่สะดวกไม่ต้องใช้มือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะร้อนแล้วก็มือพองได้นะคะ แต่ Ann สะดวกนะ โอเคเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะสีถ้วยเป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะห่อหมกของเราเห็นไหมคะสีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะวางพักไว้ให้เย็นจากนี้เราไปทำหัวกะทิเพื่อจะราดตัวหน้าห่อหมกกันนะคะเรามาทำหัวกะทิที่จะราดหน้าห่อหมกของเรานะคะนี่ค่ะ น้ำกะทิใส่ลงไปนะคะจากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ จะทำให้ตัวของหัวกะทิเขาข้นขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อเติมแต่งรสชาติให้เขากลมกล่อมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะจากนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะก็คนให้ตัวของหัวกะทิแล้วก็แป้งมันเข้ากันก่อนนะคะ ก่อนจะเปิดไฟไม่งั้นเดี๋ยว ตัวแป้งเขาไม่ละลายดีแล้วก็จะเป็นก้อนเนาะเราต้องคนให้แป้งละลายเข้าด้วยกันดีกับน้ำกะทิก่อนแล้วถึงจะเปิดไฟเนาะโอเคค่ะเดี๋ยว Ann จะขอคนก่อนค่ะ แป้งละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เปิดไฟได้เลยค่ะ ก็คนแค่ให้พอแป้งเขาสุกแค่นั้นเองนะคะ แล้วเราก็จะได้นำตัวหัวกะทินะคะไปราดบนตัวหน้าของห่อหมกปูของเรานะคะ นี่ค่ะคนแป๊บเดียวค่ะท่านผู้ชม เรียบร้อยนะคะ ตามที่เห็นนี้เลยค่ะ เขาก็จะมีความข้นเห็นไหมคะท่านผู้ชม เรียบร้อยนะคะ เรานำไปราดบนตัวห่อหมกกันได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ เติมแต่งนะคะ สีสันด้วยพริกชี้ฟ้านะคะ นี่ค่ะให้ดูสีสันหน้าตาใกล้ๆกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อปูกรรเชียงแน่นๆนะคะ แล้วแต่ละถ้วยเนี่ยอิ่มเอิบสีสันหน้าตาน่าทานมากๆ อย่างที่เห็นเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชมคะเมนูง่ายๆนะคะเคล็ดลับความอร่อยต้องอยู่ที่สูตรค่ะ ถ้าสูตรดีอาหารก็จะออกมาอร่อยแล้วก็ถ้าทำถูกวิธีด้วยนะคะ คุณก็จะได้ทานเมนูอาหารจานอร่อยด้วยฝีมือคุณเองค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยเรามาชิมสัมผัสรสชาติไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยว Ann จะตักทานชิมยั่วๆให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสความอร่อยไปด้วยกันกับ Ann นะคะ นี่เลยค่ะคำโตๆกันไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาชิมกันค่ะ หวานมันกลมกล่อมอร่อยมากค่ะท่านผู้ชมคะความเผ็ดก็ลงตัวพอดีเลยนะคะสำหรับ Ann นะคะ อยากให้สัมผัสความอร่อยไปด้วยกันค่ะ ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมเห็นแล้วว่าทำกันอย่างไรนะคะท่านผู้ชมต้องลองไปทำทานค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับของ Ann นะคะ ยินดีแบ่งปันกันเสมอค่ะผู้ชมคะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ Ann ด้วยนะคะ ถ้ากดกระดิ่งรับข่าวสารได้ทันท่วงทีสำหรับวิดีโอต่อไปของ Ann นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สารพัดเมนูอร่อยทำกินกับ Ann ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ติดตามชมนะคะ ว่า Ann จะมีเมนูอะไรอร่อยมาแบ่งปันท่านผู้ชมอีกนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ